ไม่มีคนคบกับไม่คบคนสองคำนี้เนี่ยความหมายของมันเนี่ยมีเส้นบางๆกั้นอยู่ คนเราเกิดมานี่มีหลายประเภทด้วยกันนะแตกต่างกันที่การเลี้ยงดูอบรมบ่มเพาะ ความชอบความชังความรักความใคร่และก็จิตใจลึกๆในกระมวลสันดาน ที่อยู่ภายใต้การควบคุมการดูแลภายใน มนุษย์บางคนชอบการสังสรรค์พบปะผู้คน บางคนก็ชอบนั่งอ่านหนังสือตำรับตำราเงียบๆคนเดียว ชอบขีดชอบเขียน ชอบร้องรำทำเพลง ไม่มีใครผิดปกติหรอก มันก็เป็นความชอบของเขา พูดภาษาง่ายๆก็คือ เรื่องของเขานั่นเองจำนวนเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ตัวชี้วัด หรือเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ใด ๆ ว่าใครเป็นคนดีใครมีคนคบ เพราะบางคนเลือกที่จะคัดสรรเพื่อน ที่จะให้อยู่ในชีวิตมากเป็นพิเศษ มีน้อยแต่คุณภาพดีกว่ามากแต่หาคุณภาพไม่เจอเลย อย่าตัดสินใจคนจากภาพแวดล้อมเขา และถ้าเราไม่คบเขา ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยไม่มีคนคบหรือไม่มีใครมาคบ สังคมเนี่ยมันก็แค่นั้นไม่ต้องไปแคร์เราเนี่ยมันก็แค่คนละประเภทกัน เท่านั้นเองไม่มีอะไรวิเศษวิโสพิจิตรพิสดารไปกว่ากันเลยอะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้ชีวิตและท่วงทำนองของตนเอง ไปตามวิถีความคิดและชีวิตการกระทำของตน หรือจะเป็นไปตามกระแสของใครหรือเปล่า ก็เท่านั้น